เรื่องราวของตำนานเทพอียิปต์มีมานานก่อนคริสตศักราช แต่ถูกชาวต่างชาติที่ยึดอาณานิคมมาเปลี่ยนประวัติศาสตร์อยู่บ่อยครั้ง จนทำให้เนื้อหาดั้งเดิมของตำนานเทพอียิปต์ค่อยๆเลือนหายไป อย่างเช่นจักรวรรดิเปอร์เซีย จักรวรรดิโรมัน หรือชาวกรีก และยังมีอีกมากมาย ก่อนโลกจะถือกำเนิดขึ้น ได้มีหยดน้ำแห่งเทพหยดลง จนถือกำเนิดเทพลา จากนั้นเทพลาได้สร้างโลกและเทพชูกับเทพีเทฟนูตขึ้นมา ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ครอบครัวนี้ต้องสืบสายเลือดเดียวกันนะครับ เพื่อให้เลือดของกษัตริย์ยังคงอยู่ตลอดไป จากนั้นเทพชูกับเทพีนูตก็ให้กำเนิดเทพกีฟและเทพีนัทขึ้นมา เวลาผ่านไปเทพกีฟและเทพีนัทก็ได้ให้กำเนิดสี่พี่น้อง คือเทพโอซิริส เทพีไอซิส เทพเซต เทพีเนฟทิส เมื่อทั้งสี่พี่น้องเติบโตขึ้นก็จะได้คู่สมรสของตัวเอง นั่นคือเทพโอซิริสถูกจับคู่กับเทพีไอซิส เทพเซตคู่กับเทพีเนฟทิส แต่เทพีเนฟทิสต้องการคู่กับเทพโอซิริส แต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เลยปลอมตัวเป็นเทพีไอซิส และได้ลวงเทพโอซิริสมามีสัมพันธ์กับตนจนตั้งครรภ์ แต่เทพีเนฟทิสไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้ เลยคลอดลูกและทิ้งเอาไว้ จากนั้นเทพีไอซิสได้มาเจอเด็กคนนี้เข้า เลยรับมาเลี้ยงเป็นลูกของตน และตั้งชื่อให้ว่าอนูบิส ก่อนเทพกีฟจะสิ้นพระชนม์ เทพกีฟต้องการคนที่จะมาขึ้นครองราชย์แทนตน นั่นคือเทพโอซิริส แต่คนที่คัดค้านหัวชนฝาคือเทพเซต เพราะตนอยากขึ้นครองราชย์เอง จึงสังหารเทพโอซิริสในวันขึ้นครองราชย์และขึ้นเป็นกษัตริย์เอง และบังคับให้เทพีไอซิสมาเป็นภรรยาของตน หลังจากเทพโอซิริสตาย เทพีไอซิสได้ฟื้นคืนชีพเทพโอซิริสขึ้นมา แต่สามารถฟื้นคืนชีพได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น และมามีสัมพันธ์กับตนเพื่อให้กำเนิดลูกที่มีเชื้อสายของกษัตริย์ จากนั้นเทพีไอซิสตั้งครรภ์และให้กำเนิดเทพฮอรัสขึ้นมา เพื่อโค่นล้มเทพเซต เวลาผ่านไปเทพฮอรัสได้เติบโตขึ้น จึงได้เรียกร้องสิทธิ์ขึ้นครองราชย์และต่อสู้กับเทพเซตอยู่บ่อยครั้ง จนวันหนึ่งสามารถสังหารเทพเซตลงได้ และได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ สิ่งที่ได้จากคลิปนี้เลยคือ ประเทศอียิปต์นั้นเป็นประเทศที่ถูกยึดอาณานิคมอยู่บ่อยมาก เป็นอันดับต้นๆของโลก และเรื่องราวที่ผมนำไปเล่าในคลิปนี้ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนแต่ง และยังมีเทพอีกมากมายที่ไม่ได้เล่าในคลิปนี้ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่สงสัยก็สามารถถามได้นะครับผม เก็บคือจะได้จบเก็บ